เราก็จะพาทุกท่านนะไปที่วัดสุวรรณคีรี วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของระนอง โดดเด่นด้วยเจดีย์แบบพม่านะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับพม่าด้วยนะครับมีสีทองอร่ามสถาปัตยกรรมที่หาชมได้ยากในเมืองไทย หลังจากไปวัดสุวรรณคีรีแล้วนะครับเราก็จะไปที่พระราชวังรัตนรังสรรค์นะครับพระราชวังไม้สักทองที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อต้อนรับรัชกาลที่ ห้า ครับผมนะสัมผัสกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ผ่านเรือนไม้ไทยโบราณ เล่าเรื่องของเมืองระนองที่เคยรุ่งเรืองมากเลย จากเหมืองแร่ดีบุกสมัยก่อนนะครับจริงๆเมืองนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นจีนด้วย ค่อยไปเล่ากันในพื้นที่ดีกว่านะครับ มื้อเย็นนะครับเราจะไปกันที่ร้านข้าวหอมนะร้านอาหารบรรยากาศอบอุ่น เสิร์ฟอาหารใต้รสจัดจ้านกลมกล่อมครับโอ้ไทยคำจีนคำเราจัดให้นะครับอาหารใต้ถ้าใครชอบนะครับไปไปกินแกงใต้ด้วยกันกับผมนะผมชอบมากนะจากนั้นนะฮะเราไปเช็คอินนะครับที่พักสุดโรแมนติกกลางขุนเขานะครับไฮไลท์คือว่ามันเป็นโรงแรมที่มีอ่างแช่น้ำแร่ธรรมชาติแบบส่วนตัวนะครับก็คือ สอง ราคานะครับเราคิดกันแบบตรงไปตรงมานะครับทั้งหมดเนี่ยคือไทยคำจีนคำเราเหมือนกับเป็นโปรโมเตอร์จัดหาให้นะจดเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ก่อน ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่ แล้วก็ add ไลน์ ไอ ดี กันมาได้นะ แอท ไทย Chinese Talk นะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ไประนองด้วยกันครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามวัน สอง คืน ใครจะอัปเกรดห้องที่มีน้ำแร่ในห้องนะครับก็เพิ่มเงินอีกนิดเดียวเอง สบายๆ แลกกับประสบการณ์ ความทรงจำ ความสุขกับคนที่เรารักกับเพื่อนฝูงกับคนในครอบครัว และผมวิทย์ไทยคำจีนคำจะร่วมเดินทางไปกับทุกท่าน อย่างแน่นอนไปเจอกับระนองในฝันของพวกเราทุกคนด้วยกันนะครับ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เดินทางครับ